ลิงว่านะเกต
ฮะมีอะไรหรอพี่ลิง
พี่ลิงอยากได้อันเนี้ยอันเนี้ย
อันไหน
อันเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวนะ ไซโรคอปเตอร์เนี่ยเหรอ
ใช่ นะนะนะซื้อให้พี่ลิงนะ
โอเคงั้นเดี๋ยว part นี้นะคะเกสซื้อไอตัวเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ละกันนะให้พี่ลิงไว้ขับเล่นเนาะ
เย้อยากเอาไว้ขับเล่นน่ะเอาไว้แถวแถวนี้เลยล่ะเกต
โอเคงั้นเดี๋ยว part นี้นะคะเราเก็บตังค์ดีกว่า 2,500 silver 10,000 gold โอ้โหงั้นเราเก็บเป็นเงิน silver ดีกว่านะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บตังค์กันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน Tree Land นั่นเองนะคะโอเคก่อนอื่นนะคะเกสว่าเรามาเก็บ Daily Reward ก่อนดีกว่าเก็บแล้วแล้วก็เก็บโกด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเกสว่าจะหาเงินเพื่อที่จะซื้ออีไซโครอปเตอร์หรือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่งนะคะให้พี่ลิงไว้ขับเล่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกสว่าจะขับเฮลิคอปเตอร์ไปตามล่าหาเงินก่อนเพราะว่าอันนั้นเนี่ย 2,500 silver เลยนะคะค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องขับเฮลิคอปเตอร์นะคะขึ้นไปตามหาเงินกันไม่รู้ว่าจะมีต้นไม้แปลกๆให้เราเก็บหรือเปล่านะคะต้องรอดูกันนะรอดู ว้าวเฮ้ยเกดเห็นมีต้นตรงนู้นนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเก็บไปหรือยังเราต้องรีบไปอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นมะละกอนะเหมือนว่าจะเป็นมะละกอเดี๋ยวดูสิไม่มีใครยังไม่มีใครนะน่าจะเก็บได้อยู่แต่แล้วไม่รู้ว่าหมดหรือยังโดนเก็บไปยังหวาอุ้ยโดนเก็บไปแล้ว
ว้ายโดนเก็บไปแล้วเก็บไปต้นอื่นเลย
เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเรารอมันอาจจะขึ้นก็ได้นะ
จริงเหรอไม่น่านะ
โอเคไม่น่าไม่น่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาต้นอื่นกันโอ้โหเสียดายมากเลย ตอนนี้นะคะเกตก็ได้ขับเฮลิคอปเตอร์นะวนดูทั่วแล้วนะแล้วก็ไม่มีต้นอะไรเลยนะที่มันแบบว่ามาใหม่อุ้ยไหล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 เกตก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บคริสตัลกันดีกว่านะคะน่าจะได้คริสตัลมาเยอะพอสมควรเลยละกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้นะคะเราก็ต้องมาซื้อ torch ก่อนนะคะหรือว่าซื้อไฟก่อนซื้อสัก5อันน่าจะได้มั้งเดี๋ยวเราก่อนหรือว่าซื้อแค่4อันดีกดเลยนะคะชึบซื้อ โอเค torch นะคะกดซื้อไปเลยเพราะว่ามันราคาไม่แพงหรอกเราเอาติดตัวไปสัก4หรือ5อันก็ได้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บซื้อแป๊บหนึ่ง
แม่เล็งว่ามันขายได้อันละ20 20เองมันจะคุ้มไหมอะ
ก็ตอนนี้เนี่ยเราหาไม่ได้ไงเราหาอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเก็บอะไรที่มันแบบมีทุกวันก่อนไง
ใจดีเหรอเกด
ดีสิดูสิมืดยังโอเคใกล้จะมืดแล้วนะคะเดี๋ยวเราขับ รถเข้าไปรอทางด้านในกันเลยคือไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้เข้ามานี่ก็คนเยอะมากโอเคงั้นเดี๋ยวรอเวลาสักครู่หนึ่งให้มันมืดกว่านี้นิดนึงก่อนนะคะแล้วก็ค่อยออกตามหากันว่ามันมีอะไรให้เราเก็บบ้างแต่ว่าต้องเก็บให้หมดเลยแหละ
เก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลย มีคนมาด้วยเกต
โอ้จริงด้วยนะเขาจะมาแย่งของเราไหมเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเก็บได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแล้วกันนะคะ คนเยอะอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยโอเคเพราะว่าเราจะแย่งของกันนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มืดเลยมันยังไม่มีอะไรเล็กๆโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ยสิรอเวลาก่อนนะจ๊ะเราต้องรอเวลานะจ๊ะฮึบยืนรอตรงนี้ละกันโอเคยืนรอก่อนเลยอู้มาแล้วมาแล้วมีอันเล็กๆแล้วเราก็เปิดทอร์สเลยค่ะแล้วก็ไปเก็บเลยนี่เราเจอแล้วนะคะเราก็เจออันไหนเราก็เก็บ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 ให้หมดเลยละกันเพื่อที่ว่าฮึบนี่เพราะว่ามันมีคนแย่งละกันไงมันมีคนแย่งกันไงเพราะฉะนั้นถ้าเราเจออันไหนเราก็เก็บได้เราก็เก็บอุ้ยนั่นไงแล้วไงเราเจอสีเขียวแล้วโอ้โหมันจะแย่งกันนะเนี่ยแย่งกันนะเนี่ย นั่นไง
ยังกันจริงๆด้วย ทำไงดี
เนี่ยพอคนเยอะนะคะเราก็จะหาเงินยากขึ้น ไม่รู้ว่าเกจะเก็บได้เท่าไหร่นะแล้วเขาก็มีแบบโยนไกลเหมือนเราด้วยนะประเด็นอะ แย่แล้วแย่แล้วโอ้ my god อู้สีน้ำเงินอู้ถึงก่อนถึงก่อนเลยถึงก่อนถึงก่อนโอเคเก็บสีน้ำเงินค่ะฮึบโอเคได้แล้วได้แล้ว
ได้ก่อนแล้วพี่ลิงได้ก่อนแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปเก็บสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาไปดูซิว่าเก็บจะได้เท่าไหร่นะ
จะทันไหมจะทันไหมทางนั้นจะทันไหม
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรารีบมากอึบฮืดฮืดโอเคได้แล้วเสร็จแล้วได้เร็วได้เร็วแล้วเมื่อกี้เหมือนว่าเราเห็นสีแดงด้วยนะคะ ฮึบเราเห็นสีแดงด้วยอึบสีแดงอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นนี่สีแดง โอเค ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเก็บได้เท่าไหร่แล้วโอ้โหได้อีกเยอะเลยเพิ่งเก็บไปได้นิดเดียวเท่านั้นเองนะโอ้ยแต่แล้วเราต้องแย่งกันอีกเยอะแยะเลยนะคะอุ้ยเจอสีน้ำเงินแหละทุกคนพี่เกดเจอสีน้ำเงินฮึบอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยวู้ฮู้ โอเค เดี๋ยวนะ เอ้ยมันมีเราโยนผิดใช่ไหมมันก็เลยร่วงลงไปที่พื้นตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้รถเกตได้อีกเท่าไหร่ ตอนนี้รถเกตได้120แล้วนะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ สีม่วงเนี่ยเกตไม่ได้เอาเฮลิคอปเตอร์มาขึ้นไปเก็บไม่ถึงโอเคเดี๋ยวรอดูซิว่ามันมีอันไหนอีก
รอดูรอดูแม่ลิงตื่นเต้นคนเยอะแล้วตื่นเต้นเนี่ย
โอเคตอนนี้นะคะมันหายไปต่อหน้าต่อตาเกตเลยแบบแวบเลยนะมันมีอันนึงสีแดงเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยคือเกตเก็บหมดแล้วอุ๊ยเฮ้ยยังไม่หมดนี่ว่า เดี๋ยวอันนั้นไง หายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขับออกไปกันเลยดีกว่านะคะแล้วก็เอาไปขายกันเลยไปเจอกันที่หน้าร้านคอมไบเลยแล้วกันจ้ะไปฮืดโอ้โหออกทางนี้นี่ออกยากกว่ารูเดิมอีกเพราะว่า อืดซอกแซกซอกแซก ติดหินเยอะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าร้านคอมไบเลยค่ะ โอเคตอนนี้นะคะเก๊ก็คอมไบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดงเดี๋ยวรอสีฟ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บสีเขียวเพื่อที่จะ เอาไปขายกันดีกว่าอึ๊บนี่ไงเสร็จแล้วอึ๊บเข้าไปขายเข้าไปขายอึ๊บแล้วก็กดขายทีเดียวเลยนะคะ
ใช่กดขายทีเดียวเลยสู้เขาวู้วู้
อึ๊บโอเคสู้เขาสู้เขาสู้เขาฮึบดีนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะแต่ว่างวดนี้เนี่ยเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ 2,500 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ได้เยอะๆ ถ้า 2,500 น่าจะต้องหลายรอบอยู่พอสมควรเลยอันนี้เนี่ยขายได้อะไร20 กว่าๆใช่ไหมเดี๋ยวดูซิว่าได้เท่าไหร่นะคะ มี blue 3 green 3นะคะ red น่าจะ4เพราะฉะนั้นอันนี้นะน่าจะได้ประมาณ200 กว่าๆ248โห10 รอบเลยหรือไงเนี่ยถึงจะได้นะโอ้ย 2,500 นะงั้นเดี๋ยวขอเอารถไปเก็บก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวขับเฮลิคอปเตอร์ไปตามล่าหาของดีกว่าเผื่อว่าจะได้ของอะไรเทพๆกันนะโอเคอุ้ยตายติดต้นไม้นี่บ้านเราอยู่นี่นะคะ หูเกตว่าเกตเจออะไรนะทุกคนนั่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 นต้นนั้นน่ะ
เย้เราเจอต้นแล้วต้นไหนแล้วต้นไหนแล้ว
โอ้โหเราต้องรีบเก็บแล้วล่ะค่ะแล้วฝนมันตกด้วยไงเราจะไปเก็บแตงโมด้วยทันไหมเนี่ย
พี่เล็งว่าไม่น่าทันนะเกดเอาอันนี้ก่อนเถอะนะอันนี้ขายดีกว่าเยอะเลย
นั่นน่ะสิโอ้ทุเรียนฮะทุเรียนนะฮะโอเคเก็บก่อนเลยฮึบแล้วก็เดี๋ยวไปขับเฮลิคอปเตอร์วนหาอย่างอื่นอีกดีกว่านะคะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าเกตไปดูไปเลๆมาคนไปเก็บแตงโมแบบโห มีรถจอด3คันนะเยอะมากเลยนี่ไงเราแค่เอาทุเรียนเนี่ยเราไม่ไปแย่งกับใครก็ได้ราคาดีแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปวนดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรอีกอุ้ย
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วตัวติดตัวติด ดีใจจังเลยได้ทุเรียนด้วย
ได้ทุเรียนด้วยใช่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขับเฮลิคอปเตอร์ไปดูดีกว่าเพราะว่าเก็ตว่าเฮลิคอปเตอร์เราก็แรงแรงอยู่แรงอยู่
แรงอยู่
ใช่ดีอ่ะดีดีเนาะ
ดีดีใช่ดีดีไปเลยจับจับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปหาก่อนแล้วกันนะคะถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเรากลับมา นี่นะคะเกตแอบมาเลดู3คันเผลอๆจะ4คันด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ1 2 3 3คันจริงๆด้วยโห
แย่งกันขนาดนี้ไม่เอาก็ได้
<laughs> ใช่แย่งกันขนาดนี้นะเราไม่เอาก็ได้นะเอาไป combine แล้วก็เอาไปขายดีกว่าเรามีทุเรียนนะโชว์เหนือกว่าเยอะเลยนะไม่ต้องแย่งกันนะไปค่ะเอาไปขายกันเลยแล้วกัน โอเคมากด อึ๊บ combine ทุเรียนวู้ จะได้ป่ะเนี่ยดูสิว่ามันจะร่วงทางไหนนะฮะแล้วก็จะได้ไปเก็บทางนั้นน่าจะทางนี้โอเคไปเลยเอาไปขายเลย
เอาไปขายเลยดูเรียนดูเรียนวู้วู้ดูเรียน
ฮึบแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนก็ว่าจะไปเก็บ คริสตัลซะหน่อยดีกว่านะฮะเพราะว่ามันแพงมากไม่รู้ว่าเราจะซื้อได้เมื่อไหร่ตอนนี้เนี่ยเราก็มีเงินขึ้นมา1,000 กว่าแล้วนะนี่1,150แต่เราต้องการอีก1,000ใช่ไหมเพราะมัน 2,500 เนาะ <gasps> โอ้ my god แพงมากเลยอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปโอ้โหฝนหยุดตกพอดีเลยเย้
เย้ฝนหยุดตกแล้ว
ไป
โอ้โห พี่ลิงมาเจอต้นอะไรก็ไม่รู้ปาปายาปัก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 โอ้โหจะรวยกันแล้วจะรวยกันแล้ว
แต่คิดว่ามันน่าจะยากนะอีเฮลิคอปเตอร์อันนั้นเนี่ยมันตั้ง 2,500 เนี่ย
2,500 ก็ 2,500 เกตเราต้องทำให้ได้นี่เชื่อในฝีมือของพวกเรา
โอ้โหปาปายาปอกปอกลดมากเลยปาปานเดี๋ยวไปขายเลย
เอาไปขายเลยเอาไปขายเลย
ถ้าเกิดว่ารอบนี้นะคะเอาไปขายแล้วนะยังขายได้ในราคาแบบว่าไม่ถึงอีกนะเกดว่าเดี๋ยวเกดจะใช้ ทองซื้อละทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
ทนไม่ไหวแล้วเหรอเกดได้ได้ได้ก็ดีนะใช้ทองซื้อเลย เราจะได้ซื้อไวๆไง
มันคือแบบว่ามันทนไม่ไหวแล้วไงพี่ลิง
แม่ลังก็เหมือนกันนานเหลือเกินอ่ะ <laughs> ทำเมื่อไหร่จะได้ตังค์ก็ไม่รู้เนาะ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเอาไปคอมไบแป๊บหนึ่งจ้า
วู้ วู้ วู้ดูสิว่าขายได้เท่าไหร่เย้ Please put your foot ก็พุทแล้วเนี่ยนายน่ะน่ะน่ะพุทแล้วเนี่ยน่ะแม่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 
โอเคดูซิว่าได้เท่าไหร่นะฮะ400เก็บว่าไม่น่าถึงตอนนี้เนี่ยมีประมาณ1,500เนอะโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเอาเฮลิคอปเตอร์ไปเก็บบ้านโอ้โหมันจอดกัน2คันแบบนี้เนี่ยสับสนมากนะ สับสนแล้วงงงมากเดี๋ยวติดด้วยมีติดกันด้วยอึ๊บถอยถอยจืดโอเค ป่ะป่ะนี่นะคะบ้านของเราอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยเกตรู้ละเกตว่านะเกตจะใช้ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโคตรเท่เดี๋ยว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 เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์แบบนั้นอยากได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องเก็บตังค์อีกเยอะเลยนะจ๊ะปะปะปะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเกดจะเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีพื้นที่ให้เราเอาไว้หรือเปล่าหรือว่าเอาขึ้นไปสูงกว่านี้อีก
สูงอีกก็ได้นะถ้าเร่งว่าอยู่สูงสูงก็ดีอ่ะ
อยู่สูงสุดเลยไหมอ่ะ
สูงสุดก็ได้เออใช่อยู่สูงสุดก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาต ดูสิ เราต้องเอานี่ เฮลิคอปเตอร์นี่ไงที่เราจะอยากได้นะ2,500โอเค แล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบนเอาประมาณนี้ไหม
ขึ้นไปให้สูงสูงเลย
สูงเลยเหรอเอาประมาณนี้ไหม
สูงอีก
<laughs> เอาประมาณนี้
สูงอีก
เอาสูงอีกสูงอีกอ่ะประมาณนี้ละกันเฮ้ยเดี๋ยวมันสูงเกินไปแล้วเฮลิคอปเตอร์ตั้งไม่ได้เอาตรงนี้ละกันเนาะ
ได้ได้
10,000นะคะโกโอเคแล้วก็กดซื้อเลยละกันนี่นะคะ1,000 โกเนี่ย30 Robux 5,140 10,260งั้นก็ซื้อเลยละกัน 10,000นะคะ260 บาย วู้ฮู้
เรียบร้อยโอ้โหรวยแล้วฮ่าฮ่ารวยแล้ว
โอเคแล้วก็กดซื้อ เลยค่ะแล้วก็เพจเลยนี่เอามาไว้ตรงนี้นะ ฮึบ รอดู
รอดูตื่นเต้นตื่นเต้นรอดูอึ๊บหวัดดีนะเฮลิคอปเตอร์ของพี่ลิง เฮลิคอปเตอร์สุดสุดอลังการ
แล้วอันนี้เนี่ยถ้ารี มันจะคิดเงินหรือเปล่านะมันจะคิดเงินเหมือนอันสีส้ม หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราต้องรอดูโห อันนี้เท่จริงๆอ่ะ อันนี้นะเกดอยาก <laughs> ได้มาพักนึงแล้วแหละแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันขนของได้น้อยหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้นะคะโอเคตอนนี้เราก็ได้แล้วไหนลองกดรีดู รีฮึบ รีฮึบ
กดไม่ได้ กดไม่ได้
โอเคงั้นยังไงลองขับดูเลยแล้วกันนะคะเร็วไหมฮึด โอ้โห เร็วมากเร็วมากเร็วมากแล้วนี่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ข้างบนแล้วด้วยนะถ้าสมมติว่าเราจะมาแบบสอดส่องนะคะว่ามันมีต้นไม้ประหลาดอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็คือขับคันนี้ได้เลยโอ้โหแล้วคันนี้เนี่ยนะลำนี้เนี่ยนะเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะเร็วแล้วก็แรงกว่าสีส้มอีกด้วยนะ เอาไว้แบบว่ามาสอดส่องหรือว่าเอามาตรวจตราสถานการณ์ว่ามันมีต้นไม้แปลกๆอีกหรือเปล่า
ทำไมรอเรือชัดจังเลยวะ
จริงจริงจริงนี่เราได้แล้วนะคะเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะคะโหหรูหรามากแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะขนของได้หรือเปล่าเนี่ยแหละนะอันนี้เนี่ยน่าจะขนของไม่ได้นะคะน่าจะเอาไว้แบบขับเก๋ๆเท่ๆไปอย่างนั้นเองนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองดู UFO กัน UFO ก็ขนไม่ได้เหมือนกันแหละปะ
นี่ไง
เดี๋ยวดูซิว่า UFO นี่ไง select UFO แล้วก็กด respawn ฟึบนี่เพราะว่า UFO ก็เร็วเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันไม่รู้จะขนของยังไงโอ้โหอู้แต่เผลอกระโดดลง <laughs>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าเผลอกด space bar นะก็ respawn มันกลับมาได้นะ อันนี้ respawn ฟรีนะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้เกตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้เกตไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะครับมากดกระดิ่งดิ้งหนองมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยครับวันนี้พี่ลิงไปแล้วบ๊ายบายแล้วก็น้องๆอย่าลืมซื้อสติกเกอร์ไลน์ Progress89 ด้วยนะมีวางจำหน่ายแล้วที่ LINE Store ครับ ฮึบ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  บ๊ายบายครับ
อันนี้นะคะเป็นทางที่เรา warp ขึ้นไปทางด้านบนใช่ไหมพอ warp ขึ้นมาทางด้านบนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาที่เฮลิคอปเตอร์ของเราแบบง่ายดายนี่นะคะแล้วก็อยากดูซิว่าถ้า respawn แล้วอ๋อ20 โกจริงๆด้วยอ่ะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแพงเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย